ไปครับทุกคน เดี๋ยววันนี้พาไปออกกำลังกายครับ นี่พาไปออกกำลังกายครับผม ไม่ได้มาหลายวันเลยพี่น้อง นี่ สถานที่ออกกำลังกายแล้วครับ บรรยากาศ นี่เลย เป็นไงบ้าง โอ้ย นี่เลยครับผม ไม่ได้มาหลายวันแล้วพี่น้อง เปิดพัดลมก่อนครับร้อน มาออกกำลังกายกันครับผมนี่ยามเย็นครับ บรรยากาศก็ดีอยู่นะ ไม่ได้มาหลายวันเลยพอดีเขาทำ เขามา ทำความสะอาดเนาะ นี่พาเดินดูครับนี่บรรยากาศมา ออกกำลังกายกันครับนี่เครื่องออกกำลังกายเราครับครบครันครับ บริษัทจัดให้พี่น้องนี่ครับ นี่ ใครอยาก ได้แรงใครอยากลดน้ำหนักมาได้เลยครับนี่ ออกกำลังกายกันได้ครับนี่หลังเลิกงานเนาะ หลังเลิกงานหลังพักเบรกช่วงพักเบรก ห้าโมงอะไรเงี้ยครับมาเล่นได้ครับ นี่ พัดลมก็มีเนาะ อืม นี่ครับผม วันนี้ยังไม่เห็นมีใครขึ้นมาเลย นี่เลย มาครับ นี่ วิ่งได้ครับ วิ่งเอาเหงื่อสักห้านาที ไม่ได้วิ่งนานแล้วหลายวันแล้วครับโอ้โห หลายวันแล้วไม่ได้วิ่งเลย นี่ครับ โอ้เขาทำดีมาก สะอาดสวย พอดีแม่บ้านมาทำความสะอาดเนาะ เพราะว่าลูกค้าจะเข้า ชม ไอ้พวก พวก นอนเหรอ โอ้คุณนี่ ไม่มีมั้ง เข้าไปเลยเปิดเลย บรรยากาศครับนี่ ออกกำลังกายกันครับยามเย็นครับผม เอาแรงสักหน่อยพี่น้อง นี่เลยมาเลยครับผมนี่ออกกำลังกายกัน เครื่องออกกำลังกายเราเยอะแยะ นี่ พร้อมให้บริการพี่น้อง พร้อมให้บริการทุกคนครับ <laughs> มาครับผมเดี๋ยวพาไปวิ่งครับ นี่เพิ่ม นี่เราก็เพิ่ม เอาสักสามนี่เห็นไหมสาม ก็เดินแล้วเครื่องก็เดินนะครับนี่ ปึ๊บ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 พี่น้องมาครับผมวิ่งด้วยกันเนอะ ออกกำลังกายเนาะ นี่เราก็เพิ่มได้ นี่เพิ่มกดเพิ่มเข้าไป ก็วิ่งเร็วกว่าเดิมครับ speed นี่ speed หกเก้าสิบสองสิบห้านี่ นักวิ่งโอลิมปิกครับ <laughs> ไม่ไหวครับผม โอเคครับขอตัวออกกำลังกายก่อนครับห้านาทีสิบนาทีครับ ไปครับ